ครับสำหรับวันนี้ผมมีอาหารมาแนะนำครับ วันนี้เรามีปลากระพง
กรรมของเวร
ยำตะไคร้ เราสั่งจงมาจากเชฟ โรงแรม จิ้งหรีด
ดูถูกฉันมากเลย
เรามีทอดมัน เรามีจิ้มจุ่ม อร่อยอร่อยทั้งนั้น เรามีผัก
โอ้โห
แล้วก็ เราก็มีเบียร์
แล้วอะไรอีก
นี่แหละครับเชฟผม คนนี้เลยครับเชฟ สั่งตรงครับ
ปีละครั้ง
กินต้องอร่อยอย่างเดียวนะครับสำหรับเชฟคนนี้ถ้าไม่อร่อยแล้วไม่ทำ นี่คือรายการกิน กับนอนนะครับ ช่วงนี้ฝนอย่างเดียว
โอ้ยมีกุ้งอีกแน่
ยังมีกุ้งอีกครับเชฟตะโกนมาบอกว่ายังมีกุ้งอีกนะครับ